ส่วนตัว klavuu มันจะออกเป็นคล้ายๆแบบลิปมันเนาะ เดี๋ยวเชอรี่จะมาสรุปสั้นๆเลยนะคะ ว่า 2 ตัวนี้มันแตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเชอรี่ก็จะมารีวิวลิป 2 ตัวที่ตอนนี้กำลังฮิตมาก เผื่อใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็จะได้เป็นการตัดสินใจว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดีแบรนด์ไหนดีเนาะ ยี่ห้อกับแบรนด์มันก็อันเดียวกันใช่ปะนั่นแหละเชอรี่เชื่อว่าคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับสาวๆเนาะว่าเราจะเลือกซื้อลิปมาร์คตัวไหนดี ซึ่งวันนี้นางเอกของเราก็จะมีอยู่ 2 ตัวนี้ค่ะ คือจะบอกว่ามันเป็นลิปมาร์คลิปมันคล้ายๆกันเนาะ ถ้าเป็นเชอรี่นะคะก็ตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันเนาะว่าจะซื้อตัวไหนดี เพราะว่าเขาให้คุณสมบัติเหมือนกันเลย นี่ข้างในน้องเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัว Laneige มันจะออกสีชมพูชมพูหน่อยนะคะ ส่วนตัว Klavuu มันจะออกเป็นคล้ายๆแบบลิปมันเนาะ คล้ายๆแบบวัสลีนอะไรประมาณนี้แหละ ทำไมเราถึงเลือก sleeping mask ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าใครที่มีปากแห้งหรือว่าเป็นขุยเนี่ยควรทาเลยนะ เพราะว่าเวลาเราทาลิปสติกตลอด เราควรมีการบำรุงปากก่อน เพื่อทำให้ผิวปากเราชุ่มชื่น แล้วก็ไม่แห้งขุยนะคะ เวลาเราทาลิปลงไปมันจะทำให้ลิปเราแบบติดทน แล้วก็จะทำให้แบบว่าเนื้อสีของลิปอะชัดเจนมากขึ้น พอเราทาไปแล้วใครที่มีปัญหาตกร่องหรือว่าเป็นขุยอะมันช่วยได้เยอะเลยนะทุกคน เวลาเราทาลิปอะมันจะทำให้ปากเราดูสวย ลิปมาร์กนะคะ ก็จะเป็นการดูแลผิวปากให้สุขภาพดีด้วยค่ะเชอรี่จะมาอธิบายคุณสมบัติ ส่วนผสมแล้วก็ราคาของน้องตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น laneige Lip Sleeping Mask Berry นะคะทุกคน
ตัวนี้ก็เป็นสูตรเบอร์รี่นะทุกคนที่มีเทคโนโลยีชื่อว่า Berry Mix ที่ทำมาจากสารสกัดเบอร์รี่ที่มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูง เขาก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายออกไปนะคะ ก็คือใครที่มีปัญหาปากคล้ำหรือว่าเป็นขุยอ่ะตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือปากซีดมากเลยทุกคน เพราะว่าไปลบลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเชอรี่จะลองทาให้ทุกคนดูกันแล้วกันเนาะว่าลักษณะเนื้อน้องเขาเป็นยังไงนะคะ กลิ่นของน้องเขาหอมอยู่นะทุกคนหอมแบบว่าคล้ายๆแบบเบอร์รี่อะไรประมาณเนี้ย เนื้อของน้องเขานะทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนักเลยนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆแบบคล้ายๆพวกเบอร์รี่ออกมานิดนึงคือถามว่ามันก็จะมีความลักษณะคล้ายๆลิปมันทั่วไปแต่เชอรี่มีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะเข้มข้นกว่าเราก็คุยคุณสมบัติไปแล้วเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนื้อลิปเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกราคาของเจ้าตัวนี้ให้กันแล้วกันเนาะว่ามันราคาเท่าไหร่ซึ่งน้องเขาขนาด20 กรัมราคาอยู่ที่ประมาณ 630 บาทนะทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะเชอรี่ไปดูพวกทวิต IG Shopee อ่ะ คือมันมีหลายราคาเยอะมากเลยนะทุกคน ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะของจริงจะของปลอม แต่ถ้าใครสนใจไอก็แนะนำให้ไปซื้อพวกที่อยู่ในช็อปหรือว่าไปดูร้านค้าที่แบบว่ามีความน่าเชื่อถือนะคะทุกคน คือแบรนด์นี้มันออกมาได้ไม่นาน แต่ว่าทำไมมันดังมากเป็นกระแสมากเลยนะทุกคน แล้วมีแต่คนรีวิวเยอะมากว่าใช้ดีใช้ดีจนแบบว่าดังเป็นพลุแตกคือตัวนี้มันมีสารสกัด oil จากธรรมชาติ 3 ชนิดเลยนะทุกคน ก็จะมีอะโวคาโด มี sweet almond และมีแอปริคอตนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องสร้างเคราติน แล้วก็ฟื้นฟูผิวให้ชุ่มชื่นนะทุกคน คือตัวนี้มันมีทรีทเมนต์ที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายออกไปเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวป้องกันการระเหยของน้ำออกไป ส่วนตัวอะโวคาโดนะ มันจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็ผิวมันฟูทุกคน แล้วก็มันจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว ตัว sweet almond oil มันจะช่วยลดริ้วรอยให้กับผิวด้วย เดี๋ยวเชอรี่จะมาลองทาให้ทุกคนดูเนาะว่าเนื้อน้องเขาเป็นยังไงนะคะ เราก็ได้ลบลิปลาเนจไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเชอรี่จะลองทาให้ทุกคนดูนะคะ เนื้อน้องเขาอ่ะก็จะคล้ายๆวัสลีนนะทุกคน กลิ่นก็ปกติเลย มันก็ไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมา เชอรี่ก็ได้ลองทาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดูได้เลยก็ความเงา ความชุ่มชื่น ความชุ่มฉ่ำก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ตัวนี้มีขนาด 20 กรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 บาท เดี๋ยวเชอรี่จะมาสรุปสั้นๆเลยนะคะ ว่า 2 ตัวนี้มันแตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องราคาค่ะทุกคน ก็คือน้อง laneige ขนาด 20 กรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาท น้อง klavuu ขนาด 20 กรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 บาท ซึ่งมันก็แตกต่างกันมากเลยทุกคน คือแบบว่าราคามันครึ่งต่อครึ่งเลยอะทุกคน ส่วนเนื้อน้องเขาน้อง laneige เนี่ยจะให้ความเข้มข้นกว่า แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกว่า ส่วนเนื้อน้อง klavuu มันก็จะให้ความที่แบบว่าบางเบากว่า สามารถทาได้ระหว่างวัน ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะชอบเนื้อน้องตัวไหนนะคะ ส่วนต่อไปเรื่องกลิ่นของน้อง laneige ก็จะให้กลิ่นที่แบบว่าเบอร์รี่หอมๆนุ่มๆ ส่วน klavuu เขาจะไม่มีกลิ่นอะไรเลย ก็ใครที่ชอบความหอมก็แนะนำตัวนี้ ส่วนใครที่ไม่ชอบมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่นะ และส่วนตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ใครที่แพ้แอลกอฮอล์เชอรี่ขอแนะนำ klavuu นะ อ๋อจะบอกว่าเวลาทาตัวนี้เชอรี่มีความรู้สึกว่าปากเชอรี่จะอมชมพูนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ออกสีอะไรใดๆทั้งนั้น แต่ว่าให้ความเงาวาวนะทุกคน โอเคก็สรุปง่ายๆให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้มันก็ให้คุณสมบัติที่คล้ายๆกัน ก็แล้วแต่ว่าชอบแบรนด์ไหนหรือว่าชอบ อะไรยังไงเป็นพิเศษนะคะเชอรี่ก็ไม่ได้เจาะจงว่าฉันจะชอบแบรนด์นี้นะฉันจะชอบแบรนด์นี้นะจริงๆก็ใช้ได้ทั้งสองตัวเลยนะคะแต่เชอรี่ก็ได้มาเปรียบเทียบให้ทุกคนอะได้ดูกันเผื่อเป็นการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะลืมบอกไปทุกคน2ตัวนี้อะมันมีสารสกัดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นอะไม่ควรไว้ในอุณหภูมิที่มันสูงมันจะทำให้เสื่อมสภาพได้ง่ายโอเคทุกคนเชอรี่คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังจะไปซื้อนะคะได้จ่ายเงินแน่เลยก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากให้ทุกคนกด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะคะบาย